สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้ยำวุ้นเส้น ยำรวมจ้าทุกคนจ้า นี่ถาดใหญ่ๆ เลยจ้า มาเด้อจ้า มากินยำมาม่านำกันจ้า ยำมาม่าแซ่บๆ ถาดใหญ่ๆ ค่ะ ใส่หมูยอ เล็บมือนาง แซ่บ มาเด้อจ้า ยำมาม่า <laughs> ยำมาม่าแซ่บๆ แซ่บแฮง ยำมาม่าทำเองจ้ะทุกคน ใส่มาม่า มาม่าอยู่ไหนไม่รู้ ใส่มาม่าหน่อย แซ่บค่ะทุกคน มาเด้อจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้าทุกคนจ๋า สวัสดีจ้า